ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน Chef's Table กันนะครับ ชื่อ Seasoning สามสิบหก นะครับ แต่ว่าร้านเนี้ยลุงม้าไม่ได้จองเองก็คือเพื่อนจองมาให้นะครับ เพราะว่าเขาไม่สะดวกรับประทานก็เลยขายสิทธิ์ต่อมาให้ที่ลุงม้านะครับ เวลาไปทานทีเนี่ยเขาก็จะให้ปริมาณคนไว้ที่ หกถึงแปด คนนะครับ แล้วก็แจ้งจำนวนที่เราจะไปรับประทานกับทางร้าน เขาจะได้เตรียมของไว้ให้นะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะมีอะไรให้รับประทานบ้าง แต่ว่าในกรณีที่ใครมีข้อจำกัดอย่างเช่นไม่ทานเนื้อไม่ทานเครื่องในอะไรพวกนี้ก็สามารถแจ้งเขาได้นะครับ เขาก็จะเตรียมอาหารที่เหมาะสมกับแขกที่จะมารับประทานวันนี้ให้นะครับ ก็วันนี้จองไว้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเลิกงานแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้จะมีอะไรให้เรารับประทานบ้างนะครับ
บอกเลยนะครับว่าอย่าดูถูกถนนสุขุมวิทตอนเย็นนะฮะรถติดมาก ถ้าอยากจะให้แนะนำแนะนำมาเส้นพระรามสี่แล้วก็เข้าซอยมาตาม จี พี เอส เลยนะครับ วันนี้ก็ลุงม้ามาถึงคนสุดท้ายเลยครับ ที่มารับประทานเนี่ยก็คือจะเป็นที่บ้านของเขาเลยนะครับ วันนี้ก็จะ feel เหมือนกินอาหารบ้านเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็ให้ความรู้สึกเป็นกันเองนะครับ วันนี้รับประทานอาหารเป็น modern ไทยนะครับ เชฟที่เราจะได้รับประทานฝีมือวันนี้ก็คือเชฟเบนแล้วก็เชฟน้ำฝนนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นอารมณ์เหมือนไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะครับ เราก็สามารถเดินไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ตลอดเวลาที่เชฟเขาทำอาหารนะครับ ก็พูดคุยสอบถามได้ตลอดด้วยความเป็นกันเองนะครับ เชฟบอกว่าถ้าอยากจะช่วยทำอาหารก็ทำได้นะ แต่ว่าปล่อยให้เชฟทำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย มาเมนูแรกนะครับ เป็นต้มข่าแบบเย็นนะฮะ แล้วก็เป็นทูน่า ซึ่งด้านในเนี่ยมีแตงกวาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งเอาเม็ดออกแล้ว แล้วก็พันด้วยทูน่านะครับแล้วก็เสิร์ฟมาในต้มข่าแบบเย็นนะฮะ ก็ความรู้สึกเราเวลากินต้มข่ามันนึกถึงสมัยแบบเรียนแบบอนุบาลประถมสมัยก่อนที่แบบไปโรงเรียนแล้วแบบต้มข่าแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ ใส่แบบไก่เป็นชิ้นแข็งๆ แล้วก็แบบเห็ดหูหนูอ่ะมันไม่อร่อย แต่จานนี้คือแบบดีมากๆ แบบมันนวลมันแบบกลมกล่อมนะครับ
อยากรู้ว่าทำไมมันต้องเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะ
มันมันเข้ากับตัว ทูน่าแตงกวาไทยมันจะมีน้ำเยอะ
นั่น
แล้วกลิ่นมันจะชัดกว่าแตงกวาญี่ปุ่นเราเราก็ควักไส้ออกกลิ่นมันจะจางกว่า
คือถ้าเราอยากรู้มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเมนูนะฮะก็ถามเชฟได้เลยนะครับ เขาก็จะพยายามอธิบายให้เราเข้าใจแบบง่ายๆด้วย เป็นไงครับต้มข่า
อร่อยมากค่ะ ไม่ได้กินต้มข่าในรอบเป็นสิบสิบปี อร่อยมาก
มาเมนูต่อไปนะครับ เป็นจานกุ้งนะครับ ซึ่งสำหรับเมนูนี้มันจะมีคนไม่ทานกุ้งด้วยนะครับ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นหอยเชลล์ให้นะครับ แต่ว่าส่วนประกอบอื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับ
เมนูต่อมานะครับเป็นกุ้งลายเสือแช่น้ำปลานะครับแล้วเขาน่าจะเอาไปใส่ถุงซูวีนะผมไม่แน่ใจนะทำให้กุ้งมันสุกนะครับแล้วก็เป็นอะโวคาโดกับซีฟู้ดนะครับแล้วข้างบนก็เป็นซอสมะม่วงนะครับก็เวลาทานเนี่ยผมก็ตัดกุ้งเป็นชิ้นแล้วก็เอาส่วนผสมทั้ง อะโวคาโดซีฟู้ดแล้วก็มะม่วงให้มันเข้ากันทั้งสองอย่างนะครับแล้วก็รับประทานนะครับตัวกุ้งก็จะค่อนข้างแน่นนะครับทำมาได้ความสุกกำลังดีนะครับก็รสชาติกลมกล่อมดีครับจานนี้ นอกจากจะมาเดินดูนะครับหรือพูดคุยถ่ายรูปแล้วเรายังมาขอชิมวัตถุดิบด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นผักที่จะใส่ในเมนูถัดไปนะฮะอันนี้ขอมาชิมก่อนเลยเพราะว่านางชอบทานผักมาก จานต่อไปนะครับจะเป็นยำเป็นปูม้ากับชมพู่ทับทิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำยำที่แบบจะเป็นน้ำๆนะครับจะเป็นพริกเผาอันนี้เขาบอกว่าพริกเผาเขาทำเองนะครับแล้วก็จะมีใส่เครื่องใส่นู่นใส่นี่มีผักด้วยนะครับแต่ว่าผักเนี่ยเขาจะซอยละเอียดแล้วก็ใส่มาเลยแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นโรยด้วย ไข่แดงเค็มนะครับเพื่อให้เกิดความนัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจานของเพื่อนผมเนี่ยเขาขอใส่ผักเพิ่มก็จะเห็นผักเป็นใบๆเลยนะครับจานนี้อร่อยครับปูม้ากับตัวชมพู่ทับทิมเนี่ยไปด้วยกันได้ดีแล้วก็รสชาติเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับ จานต่อมานะครับความแตกต่างเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูที่มีส่วนประกอบของเนื้อวัวนะครับเขาใช้แก้มวัวเอามาทำต้มแซ่บแก้มวัวใส่กับมะเขือเทศนะครับแต่ว่ามีคนที่ไม่กินเนื้อเขาจะทำเป็นอีกเมนูให้นะครับจะเป็น เป็ดตุ๋นมะนาวดองนะครับก็จะเป็น น้ำซุปแล้วก็มีตัวของโปรตีนแบบนึงก็คือเป็นเนื้อแบบนึงก็จะเป็นตัวเป็ดนะฮะเวลาทานก็ทานไป แล้วก็เหลือน้ำซุปไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาข้าวแล้วก็เอาเห็ดมาเติมให้นะครับทำเป็นเหมือนข้าวต้มนะครับก็น่ารับประทานดี อย่างที่บอกครับน่ารับประทานดีเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับเปิดมาด้วยตัวมะเขือเทศก็คืออร่อยนะครับหวานฉ่ำแต่ว่าถ้าคนไม่กินมะเขือเทศก็อาจจะไม่ชอบนะแต่โดยส่วนตัวคือชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วก็เลยอร่อยนะครับตัวเนื้อตัวแก้มนี่คือตุ๋นมาดีมากนะครับแบบนุ่มมากแล้วตัวต้มแซ่บนี่ก็คือไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับกินง่ายอร่อยนะครับแต่ว่าตัวเป็ดตุ๋นมะนาวดองเนี่ย ผมก็ไม่ได้ชิมตัวเป็ดนะเพราะว่าช่วงนี้ต้องควบคุมนิดนึงเกามานะครับแล้วก็พอเอาข้าวมาเติมข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับเสิร์ฟพร้อมเห็ดข้าวเนี่ยก็กำลังแข็งกำลังดีนะครับไม่นิ่มไม่แฉะจนเกินไปนะครับกินแล้วก็อร่อยครับก็เหมือนเวลาเราไปกินต้มแซ่บแล้วก็ สดกินกับข้าวนะเข้ากันดีมากๆ เมนูต่อไปนะครับเป็นเมี่ยงปลากระพงนะครับเป็นปลากระพงแดงเขี้ยวนะครับปลามันมีเขี้ยวด้วยจริงๆนะครับเชฟบอกไว้เอามาให้ดูกันถึงที่เลยก็ด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นเครื่องเมี่ยงทุกอย่างเลยนะครับเท่าที่จะนึกออกแล้วก็มีใบชะพูอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปลากระพง ก็ทานพร้อมๆกันอร่อยมากนะครับแล้วก็รสชาติน้ำยำน้ำเมี่ยงอ่ะเออมันกลมกล่อมมากไม่หวานจนเกินไปด้วยนะครับจานนี้ส่วนตัวคือชอบมากๆนะครับ มาแล้วครับจานสุดท้ายที่เป็นของคาวในคอร์สนะครับจะเป็นมัสมั่นกับสะโพกไก่นะครับไก่นี่คือเอาไปทอดแบบไม่มีกระดูกกรอบมากๆนะครับแล้วก็เป็นมัสมั่นแล้วก็สีเหลืองๆนวลๆนั้นก็คือจะเป็นมันฝรั่งนะครับสามารถกินพร้อมกันก็ได้กินแยกกันก็ได้นะครับเป็นมัสมั่นที่ครบรสมากนะครับเปรี้ยวเค็มหวานนะครับมันจะมีความเปรี้ยวเล็กๆนิดเดียวเลยนะฮะอาจจะสงสัยว่าเออมัสมั่นเปรี้ยวเป็นยังไงคือแบบมันเปรี้ยวไปในทางที่ดีนะคือมันอร่อยมันแบบกลมกล่อมมันลงตัวมากนะฮะซึ่งแตกต่างจากมัสมั่นทั่วๆไปในปัจจุบันที่แบบอาจจะมีรสหวานนำมานะครับอันนี้ให้ความรู้สึกแบบดีอ่ะชอบมากๆ
Feel เหมือนแบบกินของย่า สมัยเด็กๆมากๆแต่แบบไม่ใช่กินของคนสมัยเนี้ย
อ่าต่อไปนะครับจะไม่ได้อยู่ในคอร์สนะครับจะเป็นสปาเกตตี้ปูนิ่มทอดนะครับอันนี้จะสั่งก็ได้ไม่สั่งก็ได้นะครับเชฟเขาจะบอกว่าวันนี้มีเมนูพิเศษนะครับเป็นจานกลางสามารถตักแบ่งได้จะสั่งเพิ่มก็ได้หรือไม่สั่งเพิ่มก็ได้นะครับ เมนูสุดท้ายที่อยู่ในคอร์สนะครับก็คือจะเป็นขนมหวานอันนี้จะเป็น สาคูต้นนะครับก็คือเป็นสาคูแท้ๆที่ไม่ได้ทำจากแป้งเปียกนะครับมาพร้อมกับตัวเอ่อน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวเป็นแบบคาราเมลนะครับทานพร้อมกันแบบ อร่อยมากจริงๆอร่อยแบบอยากให้ได้ชิมนะแบบมันเป็นขนมหวานที่แบบถ้าใครไม่ชอบกินสาคูอ่ะอาจจะแบบมันไม่ใช่สาคูแบบ เม็ดๆแบบนั้นอ่ะมันแตกต่างจริงๆนะครับ ครบและจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Chef Table นะครับที่ Seasoning สามสิบหก นะครับเป็น Modern Thai นะครับราคาไม่แรงแล้วก็รสชาติอาหารดีมากๆนะครับ บอกได้เลยว่าอยากจะกลับมาซ้ำอีกครั้งแต่ว่าคิวยาวมากๆนะครับ สรุปเลยส่วนตัวของลุงม้าและเพื่อนๆคือชอบมากๆนะครับชอบทุกเมนูเลยนะครับยังไงใครสนใจก็มาลองรับประทานกันดูได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ